แผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่ 2 ตามพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ
แล้วก็ สิ่งที่ จะต้องให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ
พุทธศักราช 2553 ได้กำหนดให้สภาเกษตรกรแห่งชาติ
เรื่องไว้ เรื่องที่สองต้องไปบอกพี่น้องประชาชน
จัดทำแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม
ถ้า มันส่งสัญญาณ
โดยรวบรวมข้อมูลสถานการณ์ภาคเกษตรกรรมของโลก
ว่าฝนมันตกหนักแล้วมันตกนาน
และสถานการณ์ปัจจุบันภาคเกษตรกรรมของไทย ที่อาจส่งผลกระทบต่ออนาคตของภาคเกษตรกรรม การสำรวจความคิดเห็นจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่มีต่อการพัฒนาภาคเกษตรกรรมของประเทศไทย นำมาวิเคราะห์สภาพแวดล้อมและศักยภาพภาคเกษตรกรรม ตามระเบียบวิธีการ ขั้นตอนการจัดทำแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม วิเคราะห์ความเชื่อมโยงแผนระดับต่างๆ ได้แก่ยุทธศาสตร์ชาติระยะ 20 ปี เชื่อมโยงในยุทธศาสตร์ที่ 2 ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 เชื่อมโยงกับหมุดหมายที่ 1 ไทยเป็นประเทศชั้นนำด้วยสินค้าเกษตร และเกษตรแปรรูปมูลค่าสูง แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ฉบับแก้ไขเพิ่มเติม เชื่อมโยงกับประเด็นที่ 3 การเกษตร ในประเด็นยุทธศาสตร์ชาติ แผนงานยุทธศาสตร์การเกษตรสร้างมูลค่า ซึ่งมีความสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ระยะกลางลำดับที่ 3 ประเด็นที่ 3.1 การเกษตรนโยบายสร้างรายได้ การดำเนินการจัดทำแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมทุกขั้นตอน อยู่ภายใต้กรอบธรรมาภิบาล ที่ผ่านการรับฟังความคิดเห็นในหลายระดับ จนกระทั่งแล้วเสร็จสมบูรณ์ เป็นไปตามบทบาทแห่งพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พุทธศักราช 2553 กำหนดให้สภาเกษตรกรแห่งชาติ มีอำนาจตามมาตรา 11 วงเล็บ 4 ให้เสนอแผนแม่บทต่อคณะรัฐมนตรี และมาตรา 41 ให้สภาเกษตรกรแห่งชาติ จัดทำแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม โดยผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย รวมทั้งเชื่อมโยงแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับจังหวัด สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดยะลา ได้ขับเคลื่อนแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่ 2 ไปสู่การปฏิบัติของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างการรับรู้ผ่านการจัดเวทีสื่อสาร ผ่านการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน อาทิ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน สถาบันการศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรเกษตรกร และเครือข่ายเกษตรกรในพื้นที่ เพื่อให้หน่วยงานได้นำโครงการ แนวทางจากแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม ไปร่วมขับเคลื่อนกับแผนปฏิบัติงานของหน่วยงาน โดยมีเป้าหมายในการสร้างการรับรู้แผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมจำนวน 7 เวที เป็นเวทีของเกษตรกร 6 ครั้ง และเวทีเชื่อมโยงแผนแม่บทกับส่วนราชการ 1 ครั้ง โดยครั้งที่ 1 ได้จัดเวทีสร้างการรับรู้แผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 ณ ตำบลบือมัง อำเภอรามัน จังหวัดยะลา มีผู้เข้าร่วม 36 ราย และครั้งที่ 2 ได้จัดเวทีสร้างการรับรู้แผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2567 ณ ตำบลตลิ่งชัน อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา มีผู้เข้าร่วม 37 ราย รวมทั้งสิ้น 73 ราย ประกอบกับในห้วงที่ผ่านมาจังหวัดยะลา เกิดปัญหาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดยะลา ทั้ง 8 อำเภอ 57 ตำบล 341 หมู่บ้าน พื้นที่ประสบภัย 52,353 ไร่ พื้นที่คาดว่าจะเสียหาย 12,869 ไร่ เกษตรกรคาดว่าจะเสียหาย 8,895 ครัวเรือน เมื่อสถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติ สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดยะลา จะกำหนดแผนการขับเคลื่อนการจัดเวทีสร้างการรับรู้แผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2568 ถึง 2573 ต่อไป